ทีเด็ดบอลเต็งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดรังซิตี้กราวด์ต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์ในค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีด้วยกันนะครับสภาพความพร้อมของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ประเดิมฤดูกาลใหม่ด้วยการบุกไปพ่ายให้กับอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อสองก่อนที่จะกลับมาเฉือนเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งจากนั้นออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองประตูต่อสามแล้วพลิกล็อกบุกคว้าชัยเหนือเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมล่าสุดที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้มีหกแต้มรั้งอันดับที่สิบสองของตารางคะแนนสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับสตีฟคูเปอร์จะต้องรอเช็คสภาพความฟิตของเวนเฮนเนซี่กับดานิโลส่วนแกนหลักรายอื่นๆนะครับยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามนั่นเองนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเดอะคาเลตเบิร์นลี่ออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ได้อย่างแย่ๆด้วยการเปิดบ้านแพ้ในลีกสามนัดรวดติดต่อกันนั่นก็คือแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ประตูต่อสามอาร์เซนอลวิลล่าหนึ่งประตูต่อสามและท็อตแนมฮอตสเปอร์สองประตูต่อห้าทำให้ตอนนี้ยังไม่มีแต้มรั้งอันดับบ๊วยของตารางคะแนนนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้แวงซอมกอมบันนีจะหมดสิทธิ์ใช้งานไมเคิลโอบาเฟมีดาโกชูลินอฟและยามาลเอ็กดาร์ที่มีอาการบาดเจ็บรวมทั้งอานาซาลูลี่ที่ยังติดโทษแบนนะครับหลังจากโดนใบแดงในนัดแรกนอกจากนั้นยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของวิตินโยกับอารันแลมซี่ขณะที่แกนหลักที่เหลือนะครับฟิตสมบูรณ์พร้อมลงทำศึกในเกมนี้นะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้ทั้งสองทีมเพิ่งพบกันมาในศึกคาราบาวครับรอบที่สองเมื่อราวสองสัปดาห์เศษซึ่งเป็นทางด้านเบิร์นลี่ที่บุกไปเฉือนเอาชนะฟอเรสต์ได้ถึงถิ่นด้วย score หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้เกมนี้ฝั่งของเจ้าป่าคงหมายมั่นปั้นมือที่จะล้างแค้นให้จงได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นหากเปรียบเทียบศักยภาพและขุมกำลังรวมถึงผลงานที่ผ่านมาคงเป็นเจ้าบ้านที่ดูดีกว่านะครับแต่ก็เชื่อว่าทีมเยือนน่าจะพยายามสู้แบบเต็มที่เพื่อหาแต้มแรกให้ได้ทำให้มองว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันได้อย่างสูสีคู่ขี้โอกาสที่เกมนี้จะจบลงด้วยผลเสมอจึงมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือ Nottingham Forest เสมอกับเบิร์นลีย์ด้วย score หนึ่งประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผมและถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนึกถึงทีเด็ดฟุตบอลนึกถึง วันสเต็ปเทพ ดอท คอม นะครับ